เฮ้ยพวกมึง เมื่อกี้กูอ่านข่าวในเฟซมา เห็นแล้วแม่งโคตรน่าสงสารเลย เนี่ยดูดิ เนี่ย อะไรวะ นี่ก็เสียวแทน
ไหนไหนมึงเล่ามาดิ
เรื่องมีอยู่ว่าเว้ย มีผู้หญิงคนหนึ่ง ทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อ เธอชื่อดวงใจ ดวงใจเนี่ยจะเป็นคนสวย ใจดี เธอทำงานกลับบ้านดึกเป็นประจำ แต่แล้ววันนั้นนะ บังเอิญ วินมอไซค์แม่งเสือกหมด ดวงใจก็เลยต้องเดินกลับโดยใช้ทางลัดซอยข้างๆ
เดี๋ยวแบบเนี้ยเดินคนเดียวอันตรายนะ
เพื่อนพี่ไปส่งไหมเผื่อได้ผัวกลับบ้านสักคน
นี่จะไปไหน
ไปเปล่า
ชอบความรุนแรงเหรอหืม หืม
สงสารกูก็สงสารน่ะ แต่กูอยากแจมด้วยมากกว่าว่ะ
ไอ้เฮียแมนมึงก็พูดเรื่อยเปื่อยแต่แม่งก็น่าไปแจมด้วยจริงละไอ้สัส
ป้า
เก็บปากไปพูดเรื่องดีๆบ้างเหอะพวกมึงอะ
ติดนี่อ่ะ
ไอชอนหน่อยเว้ย
ว่าไงจ๊ะน้องสาวกลับบ้านคนเดียวมันอันตรายนะ ให้พี่ไปส่งเปล่า
ให้เพื่อนพี่ไปส่งเปล่าเผื่อได้ผัวเพิ่มสักคนนะน้อง
ข้างบนน่ะดวงจันทร์แต่น้องดวงใจของพี่นะ
คนเดียวอันตรายนะ
เพื่อนพี่ไปส่งไหมไปส่งไหมไปส่งเปล่า
พี่ไปส่งเปล่า พี่ไปส่งเปล่า พี่ไปส่ง
บ้าน
เฮ้ย อย่าไปแซวเขาดิ
ไอ้ห่ากล้องมึงแม่งก็ชอบขัด feel พวกกูเฮ้ยน้อง เอ้าหายไปไหนวะ เฮ้ย
อยากเอากูมาใช่ไหม
อย่าอย่าทำอะไรผมเลยพี่ ผมไม่เคยทำอะไรให้ ผมผมไม่ทำอะไร
ความปวดร้าว ทรมาน คอยวิ่งตาม อยู่ และอยากหนี ไปไกล ทำเช่นไร ไม่อาจรู้รอยบาดแผล ในหัวใจ ไม่มีใคร ที่รับรู้ ฉันต้องทน อยู่ คนเดียว